รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของ Dr.Smith แล้วนะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าในช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะครับและก็ร้อนขึ้นทุกปีทุกปีเลย อากาศร้อนแบบนี้นะครับก็ส่งผลหลายอย่างต่อโรคระบาดของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดใหม่ หรือว่าโรคระบาดซ้ำครับในวันนี้ครับรายการ Dr.Smith ของเราครับมีข้อมูลดีๆมาฝากกันเกี่ยวกับโรคระบาดซ้ำนี่แหละครับมาติดตามกันนะครับว่าในปี 2557 นี้จะมีโรคอะไรกลับมาระบาดได้อีกบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตไปตามหาแขกรับเชิญของเราก่อนครับไม่รู้ว่าเขาคนนี้ไปหลบพักร้อนอยู่ที่ไหนครับ
ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับชิน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ๊คสวัสดี
นะครับ เทปนี้ยังอยู่กันต่อ
ครับผม
นะครับรู้สึกช่วงนี้เนี่ยชิลเหลือเกินหน้าตาสดใสเปล่งปลั่งนะครับความรักเป็นยังไงบ้างครับในช่วงนี้ครับ
ครับผม นิดหน่อยนิดหน่อย ก็ โอเคครับแล้วพี่โอ๊คล่ะครับโอเคไหมฮะ
อ๋อโอเคครับพี่สละโสดไปแล้วนะครับเปลี่ยนสถานะไปแล้วนะครับ
เฮ้ยโอเคแหละเออผมเห็นปาร์ตี้สละโสดสนุกมากเลย
<laughs> เอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว
ไม่ได้หาเรื่องผมว่าพูดความจริงก็ผมว่าไปด้วยไงวันนั้นน่ะ
ขอให้น้องมีความสุขเช่นเดียวกับพี่ในเวลาอันสั้นนี้นะครับ
ผมล้อเล่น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 
ชินแบบสดใสแบบนี้พี่ก็ดีใจเล่นกีฬาบ่อยด้วยใช่ไหมครับน้องเนี่ย
ใช่คือเราชอบเล่นกีฬาพวก extreme อะไรอย่างเงี้ยครับ
ชินเล่นอะไรบ้างอ่ะ
ที่เล่นมากสุดเลยคือ flowboarding เขาเรียกว่า
ที่พี่เห็นแบบเหมือนแบบเล่นเซิร์ฟอย่างนี้เลยใช่ไหม
flowboard ไม่เหมือนใช่คล้ายๆโต้คลื่นที่เป็นคลื่นเทียมที่สร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีแล้วแหละครับที่ชินรู้จักแบบดูแลตัวเองเพราะว่าในปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่าโลกของเราเนี่ยนะอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ ครับดีๆมามีเห็บมีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรวะ
หมัดเหมิดเห็บนะครับ แถมนะครับยังมีโรคที่เคยระบาดก็กลับมาระบาดใหม่อีกด้วยประเทศไทยเรานะครับตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขรายงานมาแล้วว่าจะมีโรคกลับมาระบาดใหม่ถึง6โรคด้วยกันเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่า6โรคนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพิ่งแถลงผลการพยากรณ์การคุกคามของโรคปี
อ่า
2557 พบว่ามี 6 โรคร้ายนะครับที่มีโอกาสจะกลับมาระบาดซ้ำซึ่งสาเหตุก็มาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับรวมถึงวัดจากสถิติทั่วโลกในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาด้วย 6 โรคที่จะกลับมาระบาดซ้ำในปีนี้ได้แก่อันดับ 1 เลยนะครับเยอะมากๆอีสุกอีใสครับเพิ่มขึ้นถึง 33% อันดับ 2 ครับไข้สมองอักเสบเพิ่มขึ้น 5% อันดับ 3 นะครับโรคไข้กาฬหลังแอ่นนะครับเพิ่มขึ้นถึง 15% ครับอันดับที่ 4 ครับอหิวาตกโรคครับเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 4 เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอันดับ 5 ครับโรคไทฟอยด์ครับเพิ่มขึ้น 9%และสุดท้ายอันดับที่ 6 นะครับไวรัสตับอักเสบ A จะเพิ่มขึ้น 30% ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันนี้นะครับว่าแต่ละโรคเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
และมีวิธีการป้องกันดูแลตัวเองยังไงให้พ้นจาก
ครับ
6 โรคที่มีโอกาสกลับมาระบาดเริ่มที่โรคแรกกันเลยดีกว่าอีสุกอีใสครับ
ครับ
ปีนี้นะครับเขาพยากรณ์กันมาครับว่าอีสุกอีใสเนี่ยมีโอกาสพบนะในปี
อืม
2557 เนี่ย
อืม
58,000 ถึง 71,000 คนเลยนะที่เขากะกันไว้ในประเทศไทยนะครับซึ่งถือว่าสูงกว่าปีที่แล้วถึง
ในประเทศไทย ครับ
33% โรคนี้นะครับมาจากเชื้อไวรัส
ครับ
นะในกลุ่ม Varicella zoster ก็จะเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เข้าไปในร่างกายของเราติดต่อผ่านทางการหายใจนี่แหละแต่ก็เป็นโรคที่เรียกว่าหนักเหมือนกันนะถ้าเป็นในผู้ใหญ่ไข้ก็จะสูงแถมยังมีตุ่มพุพองทั่วตัวน่าเกลียดแต่ทำไมนะครับที่โรคนี้เนี่ยมันถึงได้กลับมาเป็นในปีนี้เดี๋ยวเราไปถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญพร้อมๆกันเลยดีกว่าอาจารย์ครับทำไมโรคอีสุกอีใสถึงได้กลับมาเป็นเยอะในปีนี้ครับ
ครับ ครับ เต็มตัวครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยโรคอีสุกอีใสก็จะมีการระบาดมาตลอดอยู่แล้วนะคะช่วงที่พบระบาดมากที่สุดมักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวก็คือตั้งแต่เดือนมกราจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมปัจจัยที่2ก็คือว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีการย้ายถิ่นฐานไม่ว่าจากคนต่างด้าวคนต่างจังหวัดเมื่อมีการย้ายถิ่นฐานเข้ามาและมีการสัมผัสโรคก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายกันเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ได้ค่ะ
อีสุกอีใสเนี่ยคือเราเห็นว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละครับ
ครับ
อยากจะรู้ว่ามันจะมีโอกาสที่มันจะรุนแรงหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นสามารถจะแทรกเข้ามาได้หรือเปล่า
ครับโหนี่เกี่ยวข้องเลยครับท่านอาจารย์ครับคนในกลุ่มนี้มีใครที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างครับ
มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ค่ะก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนอย่างเช่นบางทีเนี่ยคนไข้ไปแกะไปเกาผิวหนังทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียจนกระทั่งเข้าไปในกระแสเลือดได้หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของปอดอักเสบจากตัวไวรัสอีสุกอีใสเองบางท่านสามารถที่จะลุกลามเข้าไปในสมองทำให้เกิดการติดเชื้อที่เนื้อสมองหรือว่าเยื่อหุ้มสมองจากไวรัสชนิดนี้ได้ค่ะ
เอาล่ะมาที่โรคที่2ดีกว่าโรคไข้สมองอักเสบนั่นเองนะครับจำนวนคนป่วยตลอดปีอาจจะอยู่ที่ประมาณ680ถึง830คนจะสังเกตว่าคนก็เป็นแค่หลักร้อยนะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นไม่ได้เยอะทำไมกระทรวงสาธารณสุขถึงออกมาเตือนใช่ไหม
แล้วมันเกิดขึ้นยังไงพี่โรคไข้สมองอักเสบเนี่ย
ครับ
โรคไข้สมองอักเสบเนี่ยนะคะก็คงต้องบอกสาเหตุก่อนว่ามันเกิดจากเชื้อไวรัสหลายๆชนิดแต่ว่าวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของไวรัสไข้อักเสบ JE หรือว่า Japanese Encephalitis โรคไข้สมองอักเสบ JE เนี่ยมีพาหะนำโรคที่สำคัญก็คือตัวยุงรำคาญหรือที่เรียกว่า Culex แล้วก็มีแหล่งรังโรคที่สำคัญก็คือหมูค่ะ
เราจะมีวิธีการป้องกันการระบาดยังไงบ้างครับ
อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าโรคไข้สมองอักเสบ JE เนี่ยมีแหล่งรังโรคที่สำคัญก็คือหมู เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องดูแลสุขอนามัยของน้องหมูที่เราเลี้ยงเอาไว้ด้วย แล้วก็จะต้องกำจัดยุงซึ่งเป็นพาหะนำโรคที่สำคัญของไข้สมองอักเสบ JE ค่ะ
มาถึงโรคที่3ครับอันนี้ร้ายแรงไม่แพ้กันเลยทีเดียวชินเคยได้ยินโรคไข้กาฬหลังแอ่นไหมจริงเหรอ
ครับ ไม่เคยได้ยินจริงไม่เคยได้ยินจริง
มันเป็นโรคที่น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าคนไข้เนี่ยก็จะมีอาการอักเสบ
ครับ ครับ
ของเยื่อหุ้มสมองนะครับเกิดอาการเกร็งเนี่ยจนหลังแอ่นไงเขาเรียกว่าหลังนี่มันแอ่น
อ่า อ๋อนี่คือที่มาที่ไปของชื่อไข้กาฬหลังแอ่น
ใช่ และชื่อว่าไข้กาฬด้วยเพราะว่าผิวของคนไข้เนี่ยจะเปลี่ยนสีไปเป็นสีดำๆอาจารย์ครับโรคไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยนะครับฟังดูน่ากลัวมากๆแล้ว
ครับ
วิธีการรักษาหรือว่าผลการรักษาเนี่ยมันยุ่งยากมากเลยจริงหรือเปล่าครับ
ผลการรักษาถ้าสมมุติว่าแพทย์วินิจฉัยได้ถูกต้องและรวดเร็ว แพทย์ก็จะสามารถให้ยาปฏิชีวนะที่จำเพาะเจาะจงสำหรับโรคนี้ได้ และเราพบว่าถ้าแพทย์ได้ให้ยาที่ถูกต้องอย่างรวดเร็ว อาการของคนไข้ก็จะฟื้นตัวขึ้นเร็วภายใน 24-48 ชั่วโมงค่ะ แต่มันจะลำบากตรงที่ว่าอาการของโรคเนี่ยค่อนข้างเกิดได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยยังมาไม่ทันถึงแพทย์เลย หรือว่าเมื่อมาถึงแพทย์แล้วเนี่ยมักจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายไปแล้วอะค่ะ
และไอ้จุดแดงๆเนี่ยคือมันมีหลายโรคมากเลยที่ไข้เลือดออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้ได้ไงว่ามันแตกต่างยังไงครับ
เป็นอะไร ได้ ต่างแน่นอนครับเดี๋ยวพี่โอ๊คให้ดูรูปครับจุดมันน่ากลัวอย่างนี้เลยทีเดียว
โอ้
มันแดงจนม่วงเข้มและเขามีวิธีการทดสอบด้วยนะครับเวลาที่เราเอาแก้วนะครับ กดลงไปเนี่ยบริเวณตุ่มเหล่านี้เนี่ยถ้ามันเป็นตุ่มแดงทั่วไปเช่นยุงกัดหรือว่ามามีเส้นเลือดมาเลี้ยงหรือมีการอักเสบเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มันก็จะจางลงถูกไหมแต่ตุ่มจากไอ้เจ้าไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยกดยังไงสีก็ยังเหมือนเดิมเห็นไหมว่าลักษณะโรคนี่เฉพาะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีไข้สูงนะครับมีอาการเบื่ออาหารชัดเจนนะครับคลื่นไส้อาเจียนมีอาการเกร็งนะครับแล้วก็ปวดตามร่างกายรวมไปถึงเริ่มมีผื่นแบบนี้นะครับรีบไปโรงพยาบาลโดยเร็วเลยครับ
อ่า
แบบนี้มันมีวิธีการติดต่อหรือว่าระบาดยังไงบ้างครับ
การติดต่อของโรคไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยก็จะมี 2 วิธีใหญ่ๆที่สำคัญนะคะ อันแรกก็คือการที่เราได้รับเชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ในเสมหะหรือว่าสารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่นน้ำลาย เสมหะ น้ำมูก อันที่2ก็คือว่าเราไปสัมผัสกับเชื้อโรค ซึ่งบางทีมันจะปนเปื้อนอยู่บนภาชนะหรือว่าของใช้ที่ผู้ป่วยไอหรือว่าจามรดลงไป แล้วก็มือเราเมื่อไปสัมผัสแล้วเนี่ยเราไม่ยอมล้างมือให้สะอาด แล้วก็มาแคะหูแคะตาคันตาขยี้ตาเชื้อโรคพวกนี้ก็สามารถเข้าตามเยื่อบุอ่อนได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าป่วย
ครับ
ต้องรีบไปจัดการรักษาและต้องจับแยกเนาะคนที่เป็นโรคเหล่านี้
ครับและไอ้อย่างนี้มันมีวิธีการป้องกันยังไงป่ะครับผม
ครับ
การป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่นนะคะ ก็คือย้อนกลับไปว่ามันสัมผัสมาจากทางไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าคนเนี้ยเป็นคนป่วยเราก็ควรที่จะต้องแยกตัวของเราเองไม่ไปใกล้ชิดหรือว่าสัมผัสจากกับสารคัดหลั่งของเขา เพื่อไม่ให้เรารับเชื้อเหล่านั้นมา แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลี่ยงไม่ได้ เราก็ควรต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวเองค่ะ อย่างเช่นการใส่ถุงมือ การใส่หน้ากาก การใส่หมวกเพื่อไม่ให้สารคัดหลั่งเหล่านั้นเนี่ยกระเด็นมาโดนเราโดยตรงนะคะ
เป็นไงครับชินครับผ่านไปแล้ว3โรคนะครับ
น่ากลัวทั้ง3โรคเลยครับ
เหลืออีก3โรคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าอีก3โรคที่เหลือเนี่ยแหมจะน่ากลัวขนาดไหนและมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างกับ Dr.Smith ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
Dr. Smith.